ในคลิปวิดีโอนี้พี่โซเจอร์กลายร่างมาเป็นปูพร้อมๆกับน้องโลลิและก็กริซลี่โซเจอร์กับเพื่อนๆที่กลายร่างมาเป็นปูจะต้องออกตามหาเหล่าปูตัวอื่นๆและสร้างสถานที่ปลอดภัยให้กับเหล่าปูเพื่อให้ปลอดภัยจากเฮฟวี่ที่จะมาจับปูกินในคลิปนี้ปูโซเจอร์กับปูเพื่อนๆจะสามารถช่วยเหล่าปูตัวอื่นให้พ้นจากอันตรายจากเฮฟวี่นักกินปูได้หรือไม่การเอาชีวิตรอดของปู100วันมาถึงแล้วน้องๆชอบคอนเทนต์หรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งสีทองๆเวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดก่อนใครนะอย่าลืมนะกดติดตามด้วยปุ่มแดงๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ดู
<laughs> โอ๊ตโอ๊ตมีประสบการณ์ไม่ดีกับปูโอ๊ตโอ๊ตไม่อยากถ่ายโอ๊ตโอ๊ตไม่ขอถ่ายได้ไหมเจ้านายเฮฟวี่โอ๊ตโอ๊ตกลัวปูโอ๊ตโอ๊ตกลัวปูช่วยด้วย
ผมน่าจะ
สวัสดีด้วยน้องๆทุกคนน้องๆที่น่ารักทุกคนของโซเจอร์พบกับเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งสวัสดียามเย็นหลังจากกลับมาจากการเล่าเรียนสุดท้ายเรือโหดด้วยสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนปูน้องโลลิตัวไหนอะ
นี่นี่สีแดงนี่สวย
คลิปนี้เราจะมาเอาชีวิตรอด100วันโดยกับการกลายร่างเป็นปูดูว่าน้องโลลิจะได้เป็นปูนรกนะปูเนเธอร์เนี่ยกิซลี่แกเป็นปูอะไรเนี่ย
โอ้ยดีพี่ปิ
ฮะ
ปูอะไรปูอีดีปีปีอะไร
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แกเป็นปูจากเกิดดีเอ็นโลกมังกรนะหากว่าทำไมวันนี้เสียงแกแปลกๆนะ
ฉันติดโควิดเจ็บคอ
Get away คลิป away ออกไปในคลิปนี้แกอยู่ให้ห่างจากฉัน10 บล็อกห้ามเข้ามาใกล้
เอ้า
ๆ
เฮ้ยเราจะวิ่งมาอีก <laughs> คนดูดูบอกว่าในคลิปนี้กิสลี่จะติดโควิดจริงๆนะฮะไม่เป็นไรนะกิสลี่ดูเหมือนว่าแกจะปลดล็อกโควิด skin ทองไปที่เรียบร้อยแล้วนะแกทำเสียงแกจะเจ็บคอเลย
ใช่ค่ะเจ็บคอ
สวัสดีครับทุกคนผมกริซลี่แล้วผมติดโควิดผมกำลังจะตายครับ น้องๆก็จะรู้กันแล้วว่ากิสลี่ติดโควิดนะ
เพราะฉะนั้นต้องเป็นกำลังใจให้กิสลี
เอาละเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันเลยดีกว่าน้องผู้โชคดีจากคลิปที่แล้วน้องเบน XDTV นะครับไอ้น้องผู้โชคดียินดีด้วยนะน้องส่วนคำถามในคลิปนี้ฟังดีๆนะน้องๆฟังดีแล้วลงไปตอบกันเยอะๆเลยนะคำถามมีอยู่ว่าถ้าคนดูกลายร่างมาเป็นปูเนี่ยคนดูจะมีวิธีช่วยเหลือเพื่อนปูจากเฮฟวี่อย่างไรนะจ๋าเนี่ยอย่าลืมนะลงไปตอบด้านล่างเลยจะประกาศในคลิปถัดไปนะวันนี้เราจะต้องมาช่วยเหลือเพื่อนปูบริเวณรอบๆนี้จากไอ้เจ้าเฮฟวี่จอมเขมือบ
โอ
โอ้้ยนั่นเดียว
แบบ
ใช่แล้วเพื่อนปูแถวนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายเราจะมาช่วยเหลือเพื่อนปูกันโดยในกล่องนี้เรามีเชือกพร้อมแล้วในการล่าจับปู
โอ้โห
อ๋อนี่คือโล่น้องเบน XD เมื่อปูตัวไหนได้ครอบครองจะมีกระดองที่แข็งแกร่งถูกต้องแล้วซึ่งฉันขอแล้วกันนะ
It's perfect.
ดูเหมือนว่าเราไม่มีของอะไรเลยนะเราจะต้องทำที่สถานที่ปลอดภัยเราต้องจับเพื่อนปูมาไว้ในสถานที่ที่ปลอดภัยเพื่อให้พ้นจากไอ้เจ้าเฮฟวี่จอมเขมือบซึ่งตอนนี้ไม่รู้มันเดินทางมาถึงหรือยัง มันมาถึงแล้วมันก่อไฟแล้วไงมันก่อไฟแล้ว
โอ้ my god
ฉันได้กลิ่นปูหอมๆอยู่แถวนี้
มันมาถึงแล้วเราต้องหาที่สร้างบ้านให้เพื่อนปูด้วยซึ่งรูนี้เป็นรูบ้านเก่าเราเหมาะที่สุดแล้วนะปูเราต้องจับมาหลายตัวมากเลยน้องลีเราเลยต้องทำทุกอย่างเพื่อขยายบ้านปูให้ใหญ่ขึ้นด้วยนะ
โอ้ได้เลย
อยู่ฉันจะต้องออกไปหาอุปกรณ์อะไรให้พร้อมก่อนนะได้ต่อสู้กับไอ้เจ้าเฮฟวี่จอมเขมือบได้ด้วย
แบบ
เดี๋ยวฉันตัดไม้ให้
เฮ้ยกิซี่แกจับตาดูให้ดีนะเนื่องจากว่าแถวนี้มี airdrop จากอีเพิร์ดด้วยรู้เปล่า
เอาเหรอได้เลย
นั่นแหละมันจะ drop ของให้เราเราสามารถไปหาของมาใช้ได้
หน้าแผ่นป้ายอะไรเนี่ยหน้าตาเหมือนฉันเลยอะรอนเท่เหลือเกิน
เว้ย ไอเฮฟวี่มาซ่อนตัว
ทำไมรู้สึกเหมือนมีลูกธนูกำลังโดนตัวฉันอยู่ตลอดเวลา
เอาละเอาละเอาละเราสร้างบ้านปูแถวนี้ละกันเร็วๆเข้าเรามีเวลา100วันในการขับไล่ไอ้เจ้าเฮฟวี่นั่นแล้วก็สร้างบ้านที่ปลอดภัย
เฮ้ หมูฉันตาย แม่
เขากรีดร้องเลยของเขาอะ
แน่นอนเลยแล้วมันพยายามจะจับปูซึ่งปูไม่ได้จับง่ายๆหรอกมันจะหนีบไข่มัน
<laughs>
หมูฉันตาย
โอ้โห ให้ตายดิจะเริ่มติดโควิดจากแกแล้วเนี่ยปูถ้าได้ยินเสียงฉัน นี่คือคำเตือนจากปูโซเจอร์อย่าออกมาอย่าโผล่หัวออกมาไม่งั้นแกจะโดนไอ้อ้วนจับเขมือบ
ดูทรงน่าจะไปหมดแล้ว
เฮ้ยฉันเจอปูตัวแรกแล้วแกไม่ควรอยู่ที่นี่แกอยู่บริเวณอาณาเขตอันตรายของไอ้เจ้าเฮฟวี่โอ๊ยกลัวเปิดไอ้เจ้าโอ๊ตไม่ถ่ายโอ๊ตไปละ
อย่ากลัว อย่ากลัวมันก็แค่ปู เราจับมันกินอร่อยอร่อยอะไร
ไม่
กิซลี่แกดูอะไรตายอีกแล้วล่ะ
อ่ะ
ฉันโดดจากที่สูงตาย
แกจะบ้าเหรออย่าทำอย่างนั้นสิ
ฉันตายเอง
นี่ต้อนรับเพื่อนตัวแรกแล้วปูตัวแรกที่จะมาอยู่ในบ้านหลังใหม่ของเราแกมาอยู่ที่นี่นะที่นั่นไม่ปลอดภัยอย่าไปอยู่ที่โล่งๆอะไรเปล่ามาอยู่บ้านเราดีกว่าเราต้องสร้างบ้านที่ปลอดภัยให้กับเราปู
โอ้ โอ้นั่นไง
ต้อนรับเพื่อนใหม่สิเอาอะไรปูบ้าแกลงไปอยู่ข้างล่างลงไปเลยไป
โอ้น่ารักจริงๆเลย
<laughs> ไม่อยู่ไม่มีอาหารกินปูกินอะไรเนี่ย
เออปูตัวนิดเดียวเอง
อืม
แล้วเราต้องกินสาหร่ายแล้วล่ะนะ
อ๋อ
ว่ายนะ เราอยากกินหมูอะ
จ้าจ้าจ้าจะได้กินจ้า ปู ปูฮ่าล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 า
เฮ้ย
เฮ้
แก
ย
เฮ้ยปูตัวนั้นติดโควิดเว้ย
โอ้โห
อันตรายไม่พอมีโควิดด้วยไปดีกว่า
เออ
อย่าทำฉันสิ
โอ้ย โอ้ย
จากผู้ถูกล่ากลายเป็นผู้ล่า
ไม่ไม่
หมูเจ้าเนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมู
เหม็นหึง
โอ้กินเนื้อหมูเนื้อหมู
เอ้ยกลับออกไปอ่ะ
ไม่ไม่โอ้
ว้ายใจจะตาย
แบบ แบบแบบแบบ
ลงน้ำหนีละ
โควิดนะโควิดโควิด
อ้า
โอ้ยกลับก่อนไม่
ดี
อ้า
เอาของมาไอ้มีที่คุณเหล็กด้วยขอบคุณนะพี่เอือน
ไอพวกปล้นเอ้ยหมาหมูแย่ที่สุด
โอ้แต่เราเป็นแค่ปูนะ
ปูปล้นสะดมไปรู้เปล่าที่นี่ไม่ใช่เขตของแกเพราะฉะนั้นใส่หัวออกไปซะ
ไม่สนฉันจะกินปูกินให้หมดโลกเลย
เพื่อนๆฉันจะหาอาหารให้แถวนี้มีปลาอยู่ ปูกินปลา
ปูกินปลา
หนีบปลาหนีบมันเป็นปลาการ์ตูนนะ
ปลาการ์ตูนกินไม่ได้
กินอะไรประทังชีวิตไปก่อนแล้วกันนะหาง่ายสุดแล้วและได้จำนวนเยอะด้วย
แต่ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องปูอร่อยที่สุดในโลกฉันเลยมาล่าด้วยตัวคนเดียวฮ่า
Fucking delicious.
อุ๊เจ้าไม่ต้องเป็นอะไรนะแค่ปูพวกนี้มันตัวเล็กก็จิ๊ดเดียวไม่ต้องไปกลัวไปหรอกฮะ
นี่กิสลี่กินเยอะๆจะได้หายไวๆ
โอ้ยอยากหายแล้ว
เอาสาหร่ายมาให้แล้วอันนี้อุปกรณ์เอาไปแจกจ่ายอุปกรณ์เอาไปโลนเอาผู้โชคดีโลนน้องเบนนะทำไมตรงนั้นไม่ไฟอ่ะ
ตุน
ไม่ไฟอะไรอ่ะ
ไฟอะไรอ่ะ airdrop หรือเปล่า airdrop หรือเปล่า
ไปดูไปดู
โอ้ไปกันเถอะ
อีเพิ่มไม่ปรากฏตัวแต่ทิ้ง airdrop ไปให้
วาย
เฮ้ยยังไง airdrop แกจะสูญพันธุ์มาปูแน่หนีบไข่ตายสูญพันธุ์แน่
โอ้ยดูรหัสสิ
ว้า
10 บวก 15 คูณ 2
เฮ้ยเราต้องแกะรหัส25 คูณ 2ไปเท่าไหร่
3,322,400
50เป็น50ไง50 50ว้าว
มีอะไรอ่ะ
มีอีไลท่ามีเพชรให้ด้วยอันนี้
ไม่ใช่เม็ดเดียว
เพชร
โอ้
ใครอยากเป็นปู
ของดี
อ่ะ
บินได้ใครอยากเป็นปูบินได้เอาไปแก
กิสลี่
เอาไปฉันมีโล่แล้วจีจี้แกลองบินโชว์ดิ ปูบิน
อ้าว
แกบินไม่เป็นเหรอเฮ้ย เรือ อยากได้เรือ
ไม่ให้
เรือผีไล่ตามเรือผีไล่ตามเฮ้ยมันไปไกลแล้วอ่ะไม่ตามแล้วขี้เกียจขึ้นฝั่งเฮ้ยเราต้องทำบ้านให้มันซับซ้อนสิน้องโรลี่ให้ทำบ้านใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวมันก็เจอสิ
อ๋อจริงด้วยสินะ
ปูหายไปไหนหมดเนาะฉันจะกินปู
ขอเขากูกินเนี่ย
โอ้แย่แล้วเฮฟวี่กำลังออกล่าปูจะต้องไปจับหาเพื่อนกลับไปที่นี่ก่อนเพื่อนเดี๋ยวฉันจะมาเดี๋ยวฉันมาฉันต้องออกไปตามหาเพื่อนปูตัวอื่นๆก่อน
ดูหน่อยเซ่มีปูแถวนี้เปล่า
ก่อทรายไปมาก่อน เอาทรายมากันปิดบังไว้
รู้ไหมว่าปากของฉันนะสามารถยัดปู100ตัวเข้าไปในเวลาเดียวกันได้เขมือบเข้าไปพร้อมๆกันทั้งที่แบบยังมีเปลือกมันอยู่อะ
น่ากลัว
ปูตัวอื่นอยู่ไหน
ขอร้องอย่าเพิ่งโดนกินเลย
โอ้ไอวี่กำลังสร้างฐานทัพนี่ว่ะ
อารยธรรมโบราณ
ตัวคือเพื่อนๆหลับกันหรือเปล่าไม่รู้ปูมันไม่ออกมาเลยอะ
แล้วนี่มันตอนคือมันช่วงหลับไม่ใช่เหรอเฮ้ยบ้านไม้ใครขุดทิ้ง
ไม่
โควิดกำลังกัดกินบ้านแกอยู่ โควิดกำลังกัดกินบ้านแกอยู่
ไม้ฟรีไม้ฟรีเจ้าของบ้านไม่อยู่
เฮ้ยเรามีเพชรทำไมเราไม่
เอา
ถ้าหายไปไม่ต้องแปลกใจอะน้องโลลิสเรามันมีเพชรเนี่ยทำไมไม่ไปทำดาบเพชรแจกเลย
โอ้นั่นถึงเรามีไม่เท่าไหร่อ่ะ
ทำดาบเพชรแจกเลยเอาโลออกแล้วกันอย่ามันบังตาคนดูนะ
เสียงอะไรเมื่อกี้อะฉันได้ยินเสียงเหมือน airdrop เลยอะ
ไอ้ผี ออกไปแกต้องเป็นสายสืบมาตามหาปูเหมือนไอ้เฮฟวี่แน่นอน
เฮ้ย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 
ก็อะไรกัน
ดูนั่นโอ้ยเป็นล้นซ่า
อ้าว
หาหลนซ่า
นู่นไปนู่นแล้วตีเรือแตกหมดเลย
มันทำอะไรอ่ะ
มาดูลั่นราวไงเรา
ที่มีอะไรให้แกหรอกโอ้ยโลนซ่าโลนซ่าไปนู่นแล้วอยากโดนสแคตหัวป่ะมานี่สิจะไถเลี่ยไถเกียร์กว่าเดิมเลย
โอ้
มันเคลียร์อยู่แล้วมันจะเคลียร์ได้ยังไงอีก
เฮ้ยนี่ปูอะไรอ่ะเฮ้ยปูเพื่อนๆออกมากินข้าวแล้วเช้าแล้วมานี่เลย
โอ้ มานี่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 
มานี่ลงมานี่พวกแกอยู่ข้างล่างนี่เข้าใจป่ะอย่าออกไปข้างนอกมันอันตราย
เดี๋ยวโดนล้นซ่าจะไปนะ
วายเอ็มบอท <laughs> ฉันได้ปูไปตัวหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
<laughs> อร่อยจริง
แกคิดจะจับปูกินเหรอที่นี่มีปูเป็นล้านๆตัวแกกินได้หมดหรอก
แกดูถูกฉันว่าแกรู้ไหมว่านกโดโด้สูญพันธุ์เพราะฉันอ่ะใช่แล้วนกโดโด้สูญพันธุ์เพราะฉันเพราะฉันกินหมดโลกไงล่ะปูแค่นี้สบายสบาย
แกก็น่าจะกลับมาเกิดใหม่เพื่อให้ปูสูญพันธุ์อีกครั้งหนึ่งนะ
ตอนนี้ฉันยังแข็งแกร่งไม่พอต้องแข็งแกร่งให้เมานี่ อยู่จะเอาไอ้ปูพวกนั้นกินได้ตลอดเวลาพิซซ่าหน้าปูน่าสนใจ
โอ้ย
กิซซี่ในกล่องมีดาบเพชรอะอย่าลืมเอาไปด้วยนะ
เฮ้ยดาบเพชรเหรอ
มีดาบเพชรอยู่ในกล่องอะ
ได้เลยได้เลยกระไปเอา เฮ้ยเสียง airdrop ปะ
airdrop มา มีแอ
เฮ้ยนาย
ปิดมี airdrop สัญญาณเตือนอีเพอร์ทำสัญญาณ airdrop เตือนไว้ให้เรา
ของฉัน
โอ้ย191
อ๋อตรงนั้นไงเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เจ้าไอ้แย่ง airdrop
ดูเลยสิ
เอาเฮ้ยมีแมลงสาบแถมมาด้วยว่ะ
โอ้
ตามมาเลยทางนี้ทางนี้
เฮ้ย ตา อยู่หลังบ้านตรงประมาณฝั่งขวาหลังบ้าน
โอ้โหอยู่นู่นเลยโอ้โหนั่นเหรอ
โอ้ไอ้โลนซ่านี่
แกเอาดาบเพชรไปแจกมันทำไมนะ
เอ้ย
เฮ้ยแกต้องมาเจอกับฉันไอ้อ้วน
ได้แล้วได้แล้วไปแล้วไปแล้วน้องได้แล้ว
ดีแน่
เป็นไงบ้าง
ไปแล้วเอ้ยแต่อย่างน้อยฉันก็ได้อิเลท่าพระเจ้ามาแล้ว
มีโรบิทกับเอสโซมิกดิเซมเบอร์
อะไรนะลุง
อะไรมีโรบอกอยู่ข้างในเหรอ
โรบิท
เฮ้ยไอ้นี่มันขับผ่านไปบ้านล่าบ้านเราเฮ้ยมันจะเข้าไปกินปูมาเจอปูแวนการ์ดเลยเว้ยมาสู้กับฉันดิ
พระเจ้าพระเจ้าทำอย่างนี้กับกระหม่อมได้ยังไง
แล้วเพื่อนปูหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
เฮฟวี่มันกินหมดอ่ะ
ไม่รู้มันวิ่งเข้ามามันหายไปหมดเลย
ฉันกินไปแค่ตัวเดียวเองนะอย่ามาโทษฉันสิ
อะไรตัวเดียวก็มีค่าสำหรับเราอะ
แต่มันเป็นอาหารสำหรับฉัน
เราต้องหาเพื่อนปูเพิ่ม มาทำอะไรอ่ะ
มีของมาขาย พี่มันคือกงไงล่ะ
เฮ้ยกรงขังมันเอาไว้จับปูดีเลยงั้นแลกกระดาษเพชรอะดีลป่ะดีลป่ะ โอ้
ไปกันเลย
ว้าว เพื่อนๆเราได้กรงมาแล้วเราจับปูเพื่อนได้ง่ายขึ้นถ้าแกคิดจะขโมยปูแกต้องยกไปทั้งกรงเลย ให้ตายดิพี่ฉันเยอะไปที่ดูแลปูว่าไงเพื่อนๆอยู่ไหนหมดเนี่ยเฮ้ยเพื่อนไอ้พวกปูมันจะหนียอมไปหมดแล้ว
ฉันเจอ airdrop อ่ะ
เพื่อนมันกำลังแตกตื่นเสียง alarm เสียง airdrop ทำให้ปูตื่น
โอ้ยมันดูสิคำถามข้อนี้ยากมากๆยากแบบมาก
ไม่ต้องออกไปอย่าออกไป พวกแกห่วงแต่เอา airdrop สิอาณาเขตของเหล่าปูแม่แค่นี้พวกแกก็หนีไปไม่ได้แล้วพวกปูปูจะได้รู้ว่าที่นี่ที่ไหนที่ปลอดภัยเป็นเขตกักกันเชื้อไวรัสเฮฟวี่
มันไม่ได้แรงขนาดนั้น
ทางออกตรงนี้ละกันนะ เอาแกก็ออกมาอีกกลับเข้าไปเลยนี่แหละอยู่งี้ไม่ต้องไปใช่ป่ะแล้วพวกแกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
นี่พวกแกมาก่อนเลย
มาทำอะไรที่นี่อ่ะโอ้โหใครแล้วคำตอบคืออะไรเนี่ย
กำลังไปหานะจ๊ะจุบ
อ้าวเปิดได้อะ
เดาถูกด้วย9 9 9 9 9 9 9 9 9
บ้าเอ้ยโถ่เอ้ยแย่จังมีคนรู้ซะ
เอาไป
โอ้ใครจะโอ้
เอาไปแบ่งเพื่อนๆในปราสาทปูด้วยเข้าใจเปล่าเอาไปแบ่งเพื่อนๆแล้วระวังไว้ไม่รู้ว่าเฮฟวี่มันจะออกมาอีกตอนไหน ดูสิมันปล่อยจิ้งจอกมาเต็มไปหมดเลยจิ้งจอกจอกไอ้พวกจิ้งจอกสอดแนมเหรอฮะจะรู้ว่าเป็นมาจากไอ้เฮฟวี่อ่ะไอ้เฮฟวี่ส่งมาเนี่ยแหละไอ้จิ้งจอกกลายพันธุ์
แกก็พูดว่าจิ้งจอกกลายพันธุ์แล้วเหรอมันน่ารักจะตายมันน่ารักยิ่งกว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นรองแค่อุดๆแค่นั้นแหละถ้าฉันกินแกเมื่อไหร่นะรู้ไหมว่าท้องกระเพาะของฉันมีความสามารถพิเศษนะเมื่อกินแกเมื่อไหร่แกจะไม่ได้ไปเกิดใหม่นะ
ไม่ต้องมาสะกดวิญญาณปูด้วยกระเพาะแกเลย
แกจะได้ไม่ต้องไปเกิดใหม่จะได้ไม่มีใครมาแก้แค้นฉันและฉันก็จะได้กินวิญญาณไปพร้อมกันกันด้วยอร่อย
Fucking delicious.
ดูหรือเปล่า
โอ้มันฉลาดมันไม่หลงทาง
เอาไอ้นี่ไม่ใช่อุด
รู้ไหมว่าระหว่างทางที่ฉันผ่านทางมาฉันได้ทำการฆ่าหมีไปแล้วตัวหนึ่งกินกิตลี่ไม่ได้กินหมีเพื่อกิตลี่แทนแล้วกันแย่ที่สุดฉันยังไม่ติดโควิดแน่ไม่เอาแล้วฉันจะกินของกรอบๆยังไง
เฮ้ยน้ำไฟอะไรอ่ะ โอ้ไม่ใช่ลาวา <laughs> อาจารย์แรคคูนอยู่ไหน
เจ้าจะเรียนกังฟูไหม
อาจารย์
อาจารย์ชิฟูอยู่ไหน
อาจารย์ชิฟูไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกแกบอกให้
เจ้าจะเรียนกังฟูไหมเดี๋ยวฉันจะปล่อยอาจารย์กังฟูใส่บ้านแกจับผึ้งนี่ฉันจับผึ้งมาใส่กรงแล้วอยู่ไหน
อื ถัดจากบ้านเรามาเดินตรงมาตรงที่เราเจอครั้งแรกเลย แล้วก็เดินตรงไปเรื่อย
รู้เปล่าฉันเดินทางมาไกลขนาดไหนว่าจะมาตามเจอตัวเธอให้เจ้าจิ๋วไอ้เจ้าโลลิ
ๆอ๋อดูจากการอมดูผิวสิแห้งหมดแล้วเนี่ย
นี่งานของเธอเอาไปเธอรู้งานเธอดีแค่ไปปล่อยผึ้งดูเซเข้าไปในบ้านมันแล้วก็อุดบ้านซะ
โอ้ได้เลย
แถวนี้ไม่เห็นมีเหล็กเลย
เฮ้ยจะเจอหมีกิซซี่เฮ้ยน่ารักจังเลยดูดิหมีกิซซี่ที่กำลังเลี้ยงลูก
ขอแล้วกัน
<laughs> วายออกมาแล้วคนข้าง คนขอทานออกมาจากบ้านแล้ว
ไม่หยุดนะปล่อยฉันออกไป
ตอนนี้ทุกอย่างในป่าผืนนี้กำลังมาที่บ้านแกด้วยสัญชาตญาณของภัยธรรมชาติเฮฟวี่
ทำไมเราทำลายบ้านเราเสร็จแล้ว
กิซซี่แกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ข้าได้ปีคืนเรื่องบ๊ายบาย
เอิร์ธบอกแล้วว่าปูพวกนี้ไม่ธรรมดาเรารีบไปกันดีกว่า
โอ้
มัน
อดอดไปกัน
เร็วรถไม่อยากอยู่รถกลัวปู
อู้โอ้ของฟรี
ไอ้น้องโลลี่ไอ้เฮฟวี่มันเกาของแล้ว
เบอร์เกอร์โอ้โห
น้ำมันอาหารที่ให้เพื่อนๆอยู่ในเขตกักกันนะเว้ยมันเอาไปแล้วอีอ้วนมันเอาไปแล้ว
โอ้เยอะขนาดนั้นสำหรับปูแล้วกินภายหมดในคำเดียวสำหรับโรสซ่า
กลับบ้านกันก่อนดีกว่าไปดูเพื่อนๆปูก่อน
ถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยพี่บ้านแกมันกลายเป็นที่อยู่ของกุ้งล็อบสเตอร์ไปแล้วตอนเนี้ย
โม
กุ้งล็อบสเตอร์อยู่ใต้บ้านเต็มเลย
บ้านฉันบ้านสุดแสนบ้านลีลับ
เพื่อนปูไปไหนหมดอ่ะ
มันเป็นเศษซากไปแล้วมันไม่เหลือชิ้นดีแล้ว
ไอ้พวกเพื่อนปูชอบหนีออกไปอีกมันหายไปอีกแล้วเนี่ย
Yeah, boy.
บอกแล้วไงว่าจับปูใส่กระด้ง
นี่จับจิ้งจอกใส่กรงเลยตัวประกันแล้วมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
หนูเห็นไอ้เจ้าหลวนซาล่าสุดที่นี่อ่ะ
หน่วยโดนซาไปนู่นแล้วล่ะ
ฮะ
มันกำลังไปบ้านเรา
เฮ้ยคิดที่อยู่แถวนั้นไหม
ไอ้โรนซ่ามันไปบ้านเรา
สุดยอดเลย
บ้าอะไรปูบ้าอะไรตีทีเราตายวะ แกมันไม่ใช่ปูไม่นะชีวิตฉันจบสิ้นแล้วไม่มีอะไรแล้ว ไม่เอา
อย่า
ขอบคุณแกนะขอบคุณแน่นอน
ส่งต่อให้ฉัน
โอ้แล้วมีเนื้ออุ่นๆกินด้วย
What
ขึ้นมาทำไมอ่ะไม่ต้องขึ้นมาพี่อ้วน3 6 3ปั๊บ
ศึกนี้ของพวกเรานั้นจะต้องเป็นตำนาน
จะเป็นตำนาน
โอ้ยเขาเล่นไรกัน
ฉันจะเอาของไปแจกให้อ้วนนั่นแล้วอ่ะ
ไอ้ไข่พวกนั้นมาอยู่ใน airdrop
เดี๋ยวมันคือตัวอะไรวะเนี่ย
คือปูไงนั่นคือปูหมดเลย
เอาปูหมดเลยเหรอนึกว่ามด
มันขุดไม่ได้แล้วใช่
พี่กักนี่
เฮ้ยเนี่ย pickaxe อะไรอ่ะ pickaxe airdrop นี่หว่าเวลาเปิดประตูไปโลกแห่งปูแล้วล่ะ
ขุดอยู่ดีๆเดี๋ยวก็ไปโผล่ที่โลกฟับบ้าหรอก
โอ้
ไอ้ว่าไป
ไปไป
เอามาข้างนอกเฉยเลยใครเมียไม่มีดาบเพชรบ้าง
ไอ้พวกที่เอาเพชรนี่มาจากไหนเนี่ยมันอ้วกออกมาเหรอฉันแค่อยากกินปูแค่นั้นเอง
เดี๋ยวแกจะโดนปูกินแทนทำป้อมสูงๆเอาไว้กันไอ้เจ้าเฮฟวี่โลนซ่านั่นเวลามาตี
ว้าวนี่มัน อาณาจักรปู
และต้องเอาธงไปปักข้างบนด้วยพัง
ทำไงกับไอ้พวกปูพวกนั้นดีนะ ยังคิดจริงเลย
สาหร่ายหายหมดเลยอ่ะไอ้โลนซ่าขโมยไปหมดเลย
ถ้าแก่น้อยอร่อยเนาะกับกว่าเอามากินกับปูก็คงจะแบบ
ปูหายหรือเปล่ามีใครแอบเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยอย่าออกไปนะเพื่อนพวกแกอยู่ที่นี่ก่อนจนกว่าเราจะกำจัดและขับไล่ไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวนั้นไปกับโลกกับดาวมันไปได้
ฉันเป็นสิ่งมีชีวิตจากพระผมภพที่แล้ว
เดี๋ยวนะทำไมตัวนี้ไม่มีแร่ล่ะ
เนี่ยอยู่กันเยอะขนาดเนี้ยไม่ต้องกลัวไอ้เจ้าจอมเขมือบมาแล้วมันหลงเข้ามาลุมหนีบลุมหนีบลุมหนีบมันตายได้เลยนะ
โอ้ดูสีสวยมากเลย
พวกแกยังออกไปไม่ได้อะฉันยังไม่อนุญาต
เขาอยากออกไปกันมากเลยดูสิ
ไอ้ปูกิซี่มันไปเน่าตายตรงไหนแล้ว <laughs> ป่วยตายธรรมชาติ
อยู่ในบ้าน
โอ้ อาราม นี่ผ่านมาหลายวันแล้วนะไอเราไม่ได้ไปฆ่าไอ้เจ้าจอมเขมือบมาเลยอะ เปิดประตู
เอ้ย
แล้ววาร์ปกลับมาที่เดิมตลอดผมเหมือนว่าไอ้ที่คนนี้มันจะเซตไว้เกิดที่บ้านเราตลอดเลยเนี่ย
ไม่รู้นะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยในบ้านไอ้
ฉันเจอดอกแล้ว
อร่อย
เฮ้ยมันขุดทะลุบ้านเรามาจากข้างล่างไอ้เอวี่มันกินปูหมดเลยมันแบ็คโฮดูดเข้าปาก
อยากรู้ไหมว่าฉันลองนะมันนานมากแค่ไหนจนกว่าพวกแกจะไปกันนะ
คิดว่าจะลอยนวลเหรอไม่ปล่อยแกแน่ เออฉันตีมันไม่ได้อะ
โอ้
มันหนีไปแล้ว
ย
อู้มันมีรสคาราเมลรสแร่รสเหล็กอร่อย
เดี๋ยวพวกแกเดินมาเจอ airdrop แล้วสินะ
ดูคำถามสิ
คำถาม XD เกลียดอะไร การบ้าน
ถูกต้องนี่เอาไปเลยไข่ปู
โอ้ยนะ
นักเดาคำตอบจะเกิดเนี่ยฉันรู้ทุกอย่างขนาดเดายังถูกมาเลยระวังไว้ไอ้เฮฟวี่มันน่าจะได้กินไข่ปูแล้วมันกำลังเล็งมาที่บ้านเรา เดี๋ยวจะขุดกลับบ้านให้ กลับบ้าน
งับ
ดูฝีมือมันไอ้เนี่ยมันไม่ใช่ปากคนไอ้เนี่ยมันหลุมดำเว้ย
เดี๋ยวนะหายไปไหนหมดเนี่ย
มันปล้นอาหารไปด้วย
เป็นเนื้อปูที่อร่อยดีนี่ ไม่ได้กินแบบนี้มาตั้งแต่โลกแตกครั้งที่แล้ว
เนี่ยมันมาทางนี้เนี่ยมันขุดมาเนี่ยขุดจากประเทศจีนมา
เพื่อของกินฉันทำได้ทุกอย่าง
ไม่ใช่ make in China อันนี้ dig from China
<laughs>
ใครดูอะไรวะ ปูตัวไหนดู YouTube อยู่วะ
นั่นสิ
มีเสียงอะไรมาจากปูด้วย
อะไรวะ
No fruit or water
No food or water.
Very hungry แกขโมยอาหารไปนี่มันฆ่าพวกเราเลยรู้เปล่า
โอ้โห
ทำไมดีหิวอ่ะ
กินออนเนียนดิบไปก่อนแล้วกัน
ฉันต้องมีแผนต้องจัดการกับพวกมันจะได้กินปูพวกนั้น
ไอ้ฤดูแห้งมาถึงในเมื่อออกไปไหนไม่ได้แล้ววิธีเดียวที่จะได้มาซึ่งอาหารก็คือการปล้นสะดมไงล่ะแล้วปูออกไปไหนหมดแล้วเนี่ยมันหนีไปเล่นอีกอะดูสิดูไอ้พวกปูบ้านี่สิรู้จะโดนจับกินยังออกมาเล่นอีก
แล้ว
ฉันจะไม่ยุ่งกับพวกแกและปูแล้วแต่ตามยถากรรมพวกแกเลยกันนะขึ้นเรือมาน้องเลยเราจะไปตามหามันลงมาฉันจะขับเองโย
เราจะขาดอากาศหายใจตายนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอีเพอร์กำลังทำ airdrop เราเจอ airdrop ก่อนเราเจอ airdrop ก่อนที่จะมีสัญญาณเตือนด้วยซ้ำคำถามอยากได้ airdrop ไหมอยากได้กดหนึ่งไม่อยากกดสอง ไอ้เพอร์มันจะเหลี่ยมอะไรหรือเปล่ามันง่ายเกินไป
เออ
โอ้ย
น้องเละมันหมายถึงว่ากดหนึ่งเลขหนึ่งไม่ใช่พิมพ์หนึ่ง
เจ็บปวด แอะ
อ้าวเห็นเลยตายมาเห็นเลยเร็วน้องรีบมาแล้ว
โอ้
รีบมาแล้ว
ทำไมต้อง
ทำอะไรไม่ได้แล้วสิดา
ทำไมโลกนี้ต้องรังแกฉันด้วย
เอิร์ธบอกแล้วแล้วไม่มีวันเชื่อมันได้หรอก
อ้อหมี
ก็
หมีล้างโดนหมีล้างแค้น
ถูกระเบิดโดยหมีหมีมันระเบิดได้ไง
หมีระเบิดใส่ได้ไงวะไม่มีใครแกล้งแกมันคือการล้างแค้นจากมาสเตอร์แบงไง
ยุคใหม่นี่มันจะมีพัฒนาการด้านสมองเยอะแยะเลยแฮะไม่เหมือนพวกนกโดโดสมัยก่อนที่มันโง่ยิ่งนะ
เก็บอย่างไว้เพชรเอาไปด้วยสิอาหารบ้านแกอยู่ไหนไอ้อ้วนบอกมาแล้วฉันจะไว้ชีวิตแก
สงสารเขานะแต่ว่า
อย่าไปสงสารมัน
แล้วแกฉันเกิดไปแล้ว
ลองเลยดูมาว่าไอ้เจ้าอ้วนจะไม่อยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
โอ้โหดูสิเจ้าแค้นตามมาถึงหน้าบ้านเลยอะ
เสียใจด้วยเจ้าหมีกิลลี่เหมือนว่าไอ้อ้วนนั่นมันจะไม่อยู่ที่นี่แล้วมันหายไปเลยอ่ะแกพร้อมจะระเบิดใส่มันใช่ไหมแต่เสียใจด้วยมันไม่อยู่ที่นี่แล้ว กลับบ้านเลยน้องเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าระเบิดก็
โรซ่าเข้ามิติเอาโรซ่าผ่านประตูมิติมาไม่ได้
ชื่อเหมือนชื่อเรื่องหนังสักเรื่องเลย <laughs> รถหน้าผามิติ
โรซ่าทะลุมิติ
เหมือนไอ้มี่มันเข้ามาตอนประตูปิดพอดี มันก็หนีตาย
ฉันเก็บปูที่บ้านแกไปเพิ่มอีก2ตัว
ปูโควิดไปอยู่ไหนวะโอ้มันแอบนอนป่วยแอบมาอยู่ข้างนอกนี่
อะไรวะ อะไรวะ
อยู่ดีก็คำรามอะไรวะ
ผมไม่ไหวแล้ว
แม่
มาอะไรเอ้ย
กินกิน
ต่อหน้าต่อตาเจ้าของบ้านเนี่ยนะ เอ๊
ถ้าฉันไม่ได้กินฉันจะพองตัวเองแล้วให้กลายเป็นระเบิดสมบัติว่าขนาดนม
ไป
ไม่ว่า
<laughs> ประกาศยอมแพ้สงครามเลยนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
เอาล่ะคนดูสำหรับคลิปการมาเล่นเป็นปูต้องมาเอาชีวิตรอด100วันจากไอ้เจ้าโลนไซวีจอมเขมือบปูก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นไงกันบ้างน้องชอบกันไหมเอ่ยใครที่ดูมาจนจบพวกเราเหล่าปูและก็เฮวีจอมเขมือบต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคอนเทนต์เกม Minecraft หรือเกมอื่นๆต่อออกมาด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะไปกดกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายด้วยเสียงน้องโลลิเหมือนเดิมน้องโลลิบ๊ายบายคนดูหน่อย
บายบายจ้า